แอฟนนกุลหวานมาก รักสบายสบายๆเรียบง่ายน่ารัก คู่รักที่ไม่ต้องโชว์หวานออกโซเชียล แต่ทุกครั้งที่ปรากฏตัว กลับทำให้หัวใจแฟนๆเต้นแรง บอกเลยว่าความรักครั้งนี้ไม่ธรรมดา ถ้าพูดถึงคู่รักที่แฟนๆจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของนางเอกสาวแอฟทักษอร และพระเอกหนุ่มนนกุลชานนท์ที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มักมีโมเมนต์อบอุ่นให้ได้ยิ้มตาม แม้ทั้งคู่จะไม่ค่อยลงภาพคู่หวานๆให้เห็นในโลกโซเชียล แต่เบื้องหลังกลับเต็มไปด้วยความห่วงใย ความใกล้ชิด และความผูกพันที่มากกว่าภาพถ่ายใด ๆ ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกันไปร่วมงานนิทรรศการภาพถ่ายที่ศูนย์การค้า The Emporium งานนี้ไม่เพียงแต่แฟนคลับที่อยู่ในงานจะจับตามอง แต่ภาพจากคนใกล้ชิดก็ถูกแชร์ออกมาจนแฟนๆพากันใจฟู สิ่งที่เห็นชัดคือความเรียบง่ายแต่กินใจ โดยเฉพาะโมเมนต์ที่นนกุลคอยอยู่เคียงข้างแอฟไม่ห่าง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีน้องปีใหม่ร่วมเฟรม เติมเต็มบรรยากาศให้อบอุ่นและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ราวกับครอบครัวเล็กๆ ที่แสนอบอุ่น จนแฟนๆ อดไม่ได้ที่จะยกฉายาให้คู่นี้ว่า หวานน้อยแต่หวานนะ เพราะถึงแม้พวกเขาจะไม่ออกมาโปรโมทความรักแบบหวือหวา แต่ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน กลับส่งกลิ่นอายของความรักที่มั่นคง และอบอวลไปทั่วอย่างแท้จริง นี่คือความรักที่ไม่ต้องโชว์เยอะ แต่ยิ่งเงียบ ยิ่งชัด ยิ่งดูยิ่งรู้ว่าของจริง แอฟนนกุล คู่รักที่ทำให้แฟนๆ ต้องเชียร์แบบไม่มีแผ่ว